สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องช.ช้างพาเพลินนะครับ วันนี้ก็ภารกิจของเรานะครับ ก็เปลี่ยนน้ำให้พ่อใหญ่นะครับ ถึงเวลานะครับที่เราต้องเปลี่ยนน้ำให้พ่อใหญ่นะครับ นี่ครับ เราก็ได้เปิดน้ำออกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เพื่อที่จะล้างบ่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ ให้พ่อใหญ่นะครับ นี่ครับ พ่อใหญ่ของเราก็เริ่มที่จะไม่รบกวนแล้วนะครับ เริ่มที่จะพูดและก็ฟังรู้เรื่องหน่อยนะครับ แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่ยังตกมันอยู่นะครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ก็ได้ฉีดน้ำให้พ่อใหญ่ได้กินแล้วนะครับ เพราะว่าดูจากสภาพบ่อน้ำนี้แล้วนะครับ พ่อใหญ่ก็คงไม่กินนะครับ เพราะว่ามีแต่ดินแล้วก็ขี้นะครับ ตกลงนะครับ บ่อนี้นะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนให้นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสีดอมงคลนะครับ ที่ยืนอยู่นะครับเนาะ เพราะว่าข้างบนนู้นอากาศร้อนครับ เราก็มามัดไว้ใต้ร่มไม้นะครับ เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นพ่อใหญ่เปียกของเรานะครับ วันนี้นะครับ ดูเหมือนพ่อใหญ่นะครับ จะไม่ทำท่าทางใส่นะครับ จะไม่เดินมาหาเราแล้วนะครับ เหมือนจะไม่ค่อยที่จะสนใจแล้ว เหมือนเริ่มที่จะคุยกันพูดกันรู้เรื่องหน่อยแล้วนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงสัก 50% นะครับ ยังอยู่ประมาณสัก 10-20% นะครับ นี่พ่อใหญ่เรา ปกติแล้วเราจะมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ พ่อใหญ่จะเดินมาหาเลยนะครับ เดินมาข่มขู่เราก่อนเลยครับ อันนี้พ่อใหญ่เริ่มที่จะไม่มาข่มขู่แล้วครับ เริ่มที่จะคุยกันรู้เรื่องหน่อยแล้วนะครับ วันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าทำคนเดียวนะครับ ไม่มีพี่ควานอีกคนนะครับ ไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ หลอกล่อให้พ่อใหญ่นะครับ เรียกร้องความสนใจให้พ่อใหญ่ไปฝั่งนู้นนะครับ วันนี้ทำภารกิจคนเดียวนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ เปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนบ่อน้ำนะครับ ของพ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่อยู่ฝั่งนู้นครับ แต่ดูๆแล้วก็น่าจะเรียบง่ายนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่ไม่มาหาเรานะครับ แต่ดูๆก็เหมือนเริ่มจะค่อนข้างเริ่มจะแห้ง เริ่มที่จะหายหน่อยแล้วครับ แต่ก็ยังไม่หายสักเท่าไหร่ครับ แต่ก็เริ่มหน่อยแล้วนะครับ เริ่มที่จะแห้งหน่อยแล้วนะครับ นี่ครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ที่มีเสียงน้ำไหลนะครับ เนี่ย เพราะว่าตอนนี้เราได้เปิดน้ำนะครับ แล้วก็เปิดสายยางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมพร้อมไว้นะครับ และนี่ก็จะเป็นบ่อน้ำของเรานะครับ นี่ที่จะเปลี่ยนให้พ่อใหญ่นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ พ่อใหญ่เรา ดูวันนี้เหมือนจะไม่สนใจแล้วนะครับ คือต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมถือกล้องด้วยนะครับ แล้วก็ทำภารกิจด้วยนะครับ ค่อนข้างอาจจะเสี่ยงและอันตรายหน่อยนะครับ ต้องทำด้วยความรวดเร็วนะครับ นี่ครับ พ่อใหญ่เรายืนกินหญ้าเฉยนะครับ ก็ดีแล้วครับที่เขาไม่มาฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าเราจะทำงานได้แบบรวดเร็วนะครับ และก็ไม่ต้องระแวง แต่เราคอยระวังเอานะครับ เวลาพ่อใหญ่มาเราก็เดินออกมานะครับ คือเราจะไม่ต่อสู้หรือปะทะกันนะครับ กับพ่อใหญ่นะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่ตกมันครับ พ่อใหญ่ไม่รู้เรื่องนะครับ ตอนนี้ พ่อใหญ่ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่อยู่ในอาการตกมันอยู่นะครับ นี่นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะล้างบ่อนะครับ เพราะว่าต้องทำให้รวดเร็วนะครับ อยู่คนเดียวด้วยครับ ต้องเข้าใจนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนน้ำให้พ่อใหญ่เปียกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ล้างบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังเปิดน้ำใส่ให้นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ที่พ่อใหญ่เปียกนะครับ ไม่มาหาเราฝั่งนี้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีของเรานะครับ วันนี้นะครับ ภารกิจของเราวันนี้นะครับ ก็เราจะมาดูทุกครั้งนะครับ 2-3 วันมาดูครั้ง หรือว่าวันเว้นวันมาดูครั้งนะครับ เพราะว่าอาจจะมีขี้หรือมีอะไรนะครับ ตกลงในบ่อน้ำนะครับ แล้วก็ทำให้ส่งกลิ่นเหม็นนะครับ พ่อใหญ่ของเราก็จะไม่ดื่มนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าพ่อใหญ่ของเราก็เริ่มที่จะค่อนข้างที่จะหายหน่อยแล้วนะครับ ก็ยังค่อนข้างที่จะเริ่มที่จะเชื่อฟังนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึง 50% นะครับ ประมาณสัก 10% นะครับ แต่เราก็ไม่ประมาทครับที่จะเข้าไปนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่เราตกมันอยู่นะครับ นี่บ่อน้ำของเรานะครับ ครับ ภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็รอแต่ให้น้ำเต็มอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปของเราแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ